สำหรับสถานีนี้นะครับเป็นสถานีลอยตัวในน้ำแนวดิ่งนะครับ นักเรียนนักกู้ภัยทางน้ำทางทะเล จะต้องทำการลอยตัว ในน้ำแนวดิ่งเป็นระยะเวลา 20 นาทีนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเราไปดูนะครับตอนนี้ ภาพใต้น้ำนะครับดูภาพใต้น้ำนักเรียนต้องใช้ขานะครับ ใช้ขาตอนนี้ให้ยกมือขึ้นด้วยนะครับยกมือขึ้นให้ใช้ขาอย่างเดียวนะครับ
ชูมือชูมือหน่อย โอเค
ก็ประโยชน์ในท่านี้นะครับก็เป็นทักษะนะครับ การที่เราจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับที่ จมน้ำอยู่นะครับเราก็ต้องสามารถลอยตัวในน้ำได้นานนะครับ เพื่อจะดูจังหวะ หาทางเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับ
ชูมือครับชูมือชูมือ เป็นคนแรกพี่เหรอ อย่าขึ้นไปอะไรอย่าขึ้นไป ใต้น้ำ
ใจเย็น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 นอนหงายค่อยนอนหงาย
อย่าแตะขอบสระ
นอนหงาย
3 คนแล้วนะ3แล้วนะ ต้องแก้ตัวนะ3 คนแล้ว
ใจเย็นนอนหงาย หายใจลึกเติมลมเข้าไปในปอด เนี่ยแบบนี้
ใส่แมส ใส่แมสออกมา ใส่แมส เร็ว ใส่แมสดีๆอย่าถอดใส่ ใส่หายใจ
อย่าค้างหัวอย่าค้างหัว
I love you แต่ I love you หน่อย
ฟังพูดตามครู น้องจ๋า น้องจ๋า มีแฟนหรือยังจ๊ะมีแฟนหรือยังจ๊ะ แลกไลน์ได้ไหมจ๊ะแลกไลน์ได้ไหมจ๊ะ ชูมือแล้วชูมือชูมือชูมือ 2 3 4 5 6 7 7 จบแล้วไม่จบแล้ว 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 28 24 25 6 7 8 8 18 19 30 31 32 32 33 34 35 36 36ได้ครับ 37 ได้ครับ 37
38
หายไปไหนนะนึงอีกเร็วหายไป2 37 3 1 37 ครับ 37หายไปไหน2หายใจลึกหายใจลึก
20 นาทีผ่าน
ขึ้นนักเรียนขึ้น
อ้าวไม่ขึ้นแล้ว
โอเคจะอยู่ต่อ
ลงก่อนเดี๋ยวเพื่อนเทสร่างกายขอครูเข้าใจดี หิ้วปีกวิ่งเลยให้แข็งสำหรับการหิ้วปีกวิ่งดันหลังวิ่ง ว่ายน้ำมีเชือกเดี๋ยวผมว่ายลากได้
มีเปไหมครับ ใส่เปไป ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยเดี๋ยวให้กำลังใจหน่อย
พี่ก็ทำไม่ได้ รู้ได้ไงว่าพี่จะว่ายน้ำไหว
ร้องเพลงได้ไหม
พี่หลัง
ไม่ได้แล้ว ผมรู้สึกว่าผมทำไม่ได้ แล้วเมื่อเช้าที่ผมพูดไปอ่ะผมสารภาพผิดครับผมไม่อยากให้เพื่อนทุกคนเดือดร้อนผมยอมไม่ทำแผลผมยอมอะไรทุกอย่างผมอยากให้เราเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันต้องจบไปด้วยกันครับ ถ้าศูนย์เก้ามีปัญหาอะไร test ร่างกายไม่ได้ผมขอ test แทนสิ่งไหนที่ผมช่วยเหลือได้ผมขอช่วยเหลือเต็มที่ครับขอให้เราจบไปด้วยกันถึงแม้ผมอาจจะไม่จบหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับณตอนนี้ ผมก็ไข่ดันบวม09สู้กับผมแล้วเราคุยแล้ว บอกแค่นั้นปุ๊บต้องมาแบบ